สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ลุงพลทุกท่าน นะครับ เจอกันตัวเป็นๆนะครับวันนี้ <coughs> มีโอกาสก็ขึ้นมา พบปะทุกท่านนะครับทำคลิป ออกมานำเสนอเนาะนะครับเรื่องของกรณี การที่ลุงพลถูกละเมิดสิทธิ์นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นอย่างที่ผมเคย พูดไปแล้วนะครับในคลิป ที่ผ่านๆมานะครับว่า แกถูกละเมิดสิทธิ์ตั้งแต่ เริ่มต้น นะครับ ตั้งแต่ตำรวจ ไม่มีหมายค้น นะครับมาค้นรถค้นบ้านอะไรพวกนั้นนะ แล้วก็ การถูกคุกคาม นะครับ จากสื่อ นะครับที่ไป บิดเบือน นะครับ จับเอาประเด็นที่ แกหลุดนะครับ บางทีก็แกก็พูดหลุดไป ก็เอาตรงนั้นแหละนะครับอย่างล่าสุดก็เห็นไหมล่ะ เป็นเรื่องจนได้นะผมนั่งดูการแถลงข่าวอยู่ นะครับ ผมคิดไปแล้วนะครับว่าประเด็นนี้จะต้อง เกิดขึ้นแน่นอน นะครับ มันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับเรื่องของ ที่นักข่าวสัมภาษณ์เรื่องของเงินบริจาคเนาะ นะครับลุงพลก็ คือวันนั้นก็โดนบีบนะ ถ้าใครไปย้อนดูคลิปนะครับก็นักข่าวก็จะเร่งถามนู่นถามนี่ ทนายแกก็ช่วยตอบนะ พอทนายตอบปุ๊บเราก็ไปถามลุงพลนะครับไล่บี้ซ้ายบี้ขวา จนแกหลุดออกมานะครับ เป็นประเด็นนะครับ นี่แหละผมถึงบอกว่า ลุงพลเองก็ อย่าไปให้สัมภาษณ์อะไรมากเพราะว่าการสัมภาษณ์สดเนี่ย มัน เขาไม่ตัดนะเขาไม่เซ็นเซอร์นะครับเขาปล่อยเลย นะครับมันไม่เหมือน การถ่ายบันทึกเทปนะ ครับนี่คือสิ่งที่มัน อันตรายนะสำหรับเราที่กำลังตกเป็นเป้านะครับก็พยายาม หลบได้ก็หลบมานะ ส่วนเรื่องของ กรณีพญานาค นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับว่ามันต้องไปดำเนินการ นะ มันใกล้จะเสร็จแล้วนะครับมันน่าเสียดาย นะครับ ลงทุนไปเยอะแล้วนะครับหมดไปเท่าไหร่แล้วล่ะ 7-8 แสนแล้ว นะครับ แล้วอยู่ดีๆก็จะ ไปยึดแล้วก็ไปทุบทิ้งอย่างนี้ผมว่ามัน ยังไงอ่ะ มันไม่เหมาะสมนะครับ อันนี้มันเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยนะครับ เรื่องของ กรณีพญานาคนะแล้วก็เรื่องความเชื่อความศรัทธาอะไรพวกนี้นะครับ ความศรัทธาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำลายยากมากนะครับผมคิดว่า ถ้าเกิดวันนี้ เจ้าหน้าที่ นะครับไปดำเนิน คดีตามกฎหมายแล้ว เกิด มีคำพิพากษา ให้ทุบจริงๆนะ ครับ ผมว่ามันน่าจะเกิดปัญหานะครับเกิดปัญหากับคนในชุมชนนั่นแหละ ระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับ คนในหมู่บ้านนะ ซึ่งเขาก็คิดว่าสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ดี มันก็ คนก็เคารพบูชานะครับมันตามความเชื่อนั่นแหละ แล้วถ้าเกิดว่าทางภาครัฐเองไปทำลายนะผมคิดว่ามันเป็น เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะครับ เก็บไว้ซะเป็นสมบัติของชาติ เนาะ ส่วนเรื่องคดีก็ถ้าลดลาวาศอกได้นะ เจ้าที่ตำรวจเองหรือว่าท่านอัยการเองนะครับก็ ขอร้องนะ ครับ ให้ ตรวจสอบนะครับช่วยพิจารณาเรื่องพวกนี้ด้วยว่า มันสมควรที่จะคงอยู่ไหม และการที่แกไปสร้างมันก็ไม่ได้ไป บุกรุกทำให้ป่าเสียหายนะเท่าที่ผมมองดู นะครับ มีแต่จะสร้างความ เขาเรียกอะไรอะ พัฒนาเศรษฐกิจเนาะ แล้วก็สร้างความ เขาเรียกสวยงามเป็นแหล่งท่องเที่ยวมันมีแต่เรื่องที่จะได้นะครับ ผมไม่เห็นมีส่วนเสียเลยนะ การสร้างพญานาคครั้งนี้นะครับ ดีกว่าไปสร้างอย่างอื่นนะครับที่มันไม่มีประโยชน์นะ ก็ไปดูเอาแล้วกันนะครับไปพิจารณาเอาแล้วกันว่า สิ่งไหนที่มันควรมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์นะเนาะ อย่างที่บอกก็แหละมีการบุกรุกป่า โน่นนี่นั่น นะครับ จากผู้ที่มีอำนาจ หรือว่าผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเห็นไหม นะครับทำไมไม่ไปดำเนินคดีล่ะทำไมเงียบกันหมดอ่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าสังคมไทย มันถึงไม่พัฒนาไง นะครับ เป็นประเทศกำลังพัฒนามาตั้งแต่ปี อะไรอ่ะตั้งแต่พระเยลีตีกองประชุม2504 จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ยังไม่พัฒนา มันเป็นเพราะอะไร นะครับ ก็ให้ไปพิจารณาว่า ระบบการบริหารประเทศนี่มันมีอะไรที่มันบกพร่องมั่ง นะข้าราชการ นะครับ ทำไมถึงจะต้องมารังแกประชาชน คุณมีหน้าที่ที่จะ ช่วยเหลือประชาชนไม่ใช่หรือนะครับ กินเงินภาษีของประชาชนเนาะ ข้าราชการทั่วประเทศก็บอกว่ามีอยู่ประมาณ9 ล้านคน นะครับ ประชากร10 คน เลี้ยงข้าราชการ1 คน นะครับ ถ้าไล่ตามสัดส่วนนะ ของประเทศนะครับ ปีหนึ่งงบประมาณหมดไปเท่าไหร่ นะครับ ผมคิดว่า สิ่งไหนที่มันดีนะครับ ก็ควรจะ ช่วยเหลือประชาชนนะครับ อย่าไปตรึงมากนะครับ กฎหมายเนาะ ถ้าตรึงมากก็ อย่างว่านะครับ ประชาชนเขาไม่มีทางออก เดี๋ยวก็มีม็อบ อะไรประมาณนั้น ผมกลัวเหลือเกิน นะครับ ว่าจะมีการออกคำสั่งหรือนู่นนี่นั่น พิพากษามาไม่ดีนี่นะครับ อาจจะเกิดความวุ่นวาย ที่ไหนก็ช่างนะครับ อย่าว่าแต่กกอกเลย นะครับ ถ้าประชาชนเห็นว่า สิ่งไหนที่มัน พอที่จะอารมณ์อร่วยกันได้ก็ต้อง ปล่อยวางนะครับ แล้วก็รักษาไว้ซะ ผมคิดว่าอย่างนี้นะฮะ ถ้าไม่งั้นก็คงจะนะครับ ให้ชาวบ้านเขาไปยื่นหนังสือ นะครับ ถึงกระทรวง ที่ไหนล่ะที่เขามีอำนาจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ นะครับ องค์กรที่มันใหญ่ขึ้น หรือว่าไปถึงสำนักนายกรัฐมนตรีอะไรก็ว่ากันไป นะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ถ้าไม่ดีเดี๋ยวผมก็ ไม่สนับสนุนนะ ก็คงจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ประเด็นพญานาคส่วนเรื่องของคดีเนี่ย นะครับ ยังไงก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็ทำสำนวน ก็ช่วยพิจารณาด้วยนะครับ ว่าท่านก็กินเงินภาษีของประชาชน กินเงินภาษีหมดแหละครับ ชุดเครื่องแบบที่ท่าน ใส่ นะครับ เก้าอี้ที่ท่านนั่งรถที่ท่านขับ ทุกอย่างคือเงินภาษีหมด นะครับ จะคิดจะทำอะไรก็ ช่วยไต่ตองนะครับ พิจารณา ช่วยเหลือคนยากคนจน ผมว่าได้บุญ นะครับ ช่วยคนมีอยู่มีกินไม่ให้ตกทุกข์ได้ยาก มันยิ่งกว่าไปสร้างโบสถ์ สร้างวัดอีก นะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับ ถึงเจ้าที่ภาครัฐด้วย แล้วก็ถึงคนที่กำลังดำเนินคดี ที่มีความคิดที่จะทำลายล้างเรื่องพวกนี้ นะครับ คนที่ไม่มีพรหมวิหารสี่ นะครับ ไหนๆก็ มีความรู้แล้วนะครับ การศึกษาเล่าเรียนเนี่ยมันน่าจะทำให้คนเป็นคนดีนะครับ อย่าเอาเปรียบคน อย่ารังแกคน นะครับ ถ้าท่านมีความรู้แล้วผมคิดว่าท่านเอาความรู้ของท่านไปใช้ในทางที่ถูกดีกว่า ไปช่วยเหลือประชาชน นะครับ อย่ามาทำลายความฝันทำลายศรัทธาของประชาชน นะครับ แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ